ครับคลิปนี้เป็นคลิปมาเที่ยว อุโมงค์เขาน้ำค้าง นะครับนะอุโมงค์เขาน้ำค้าง ของอำเภอนาทวีนะครับ
เห็นไหม เดี๋ยวไปทำอะไรนั่นไม่รู้
มาจากอำเภอนาวีจริงๆมันติดเกตเลยนะอันนี้มันก็ของอำเภอนาทวีนะมาดูมีปาดสมาชิกมาจากโน่น
พอผ่อนก้อนก็ได้ไป
มาตามปุ่มมา
ไม่เรียบร้อย
เยี่ยมมาเยือน มาดู
โอ้ยโห
ที่บ้านพอเดี๋ยวคนเดียว คนที่ที่
40 บาท
ไม่นะ ไม่นะแต่กูจบ
นั่นนะ นี่ช่วงกล้าขึ้นช่วงกล้าขึ้นตั้งกลางอุโมงค์ขึ้นเดินบันไดมาให้ยาหอบลิ้นหล่อ
โอ้ยหล่อ อะไร เขาปากขึ้นเข้าหลังคาเลยอ่ะ นี่ เดี๋ยวพี่ว่า
ไม่ทางออกไปแล้วที่
มันเป็นรูบังเอ้ยไปตายพี่ทางซ้ายทางขวา ไปออกง่ายลูก ใส่กลับไปได้ นี่ไปออกไปทางออกไปแล้วนี่หนึ่งทางนะครับนะครับ ทางขึ้นทางขึ้น ครับ นี่ตอนนี้กระบวนการเขาจุดเดิมเขามานั่งประชุมกัน เขามานั่งที่ห้องประชุมกัน
เนี่ยห้องที่บอกเขาประชุมกันมาก่อนเนี่ยนะ
ออบเลย อย่าออบด่า
นี่
ช่องหลังซีบุญ
ให้ตายก็มันจริงๆเลย
ไปทางไหนล่ะ
อะไร
ฮะ เธอไปมาเดี๋ยว
ไปเลย
ขึ้นทางนี้ไปห้องประชุม
ไปออกข้างบน
ซึ่ง
ผู้นำ
ไปออกข้างนอก
แต่เดี๋ยว
ขึ้นไปนะ
จะขึ้นได้แต่นี่จะขึ้นข้างบนไง
ทีนี้มันจะออกนี่ก็ไปออกนอกอะ
ออกนอกกันคือแต่เรารู้มันมีออกพี่แต่สุดท้ายไปอยู่ข้างบนอยู่พี่แต่เดี๋ยว นั่นเจอนี่ไปทางออกนู่นอีกทางแล้ว
เป็นไง
ใช่ไอ้นู่นคุดกันคุดกับมือนี่
มือ
ฮะ เดินต่อนะครับ
เออไม่ได้
เป็น ตกใจไหม
นี่แหละนี่ตรงนี้
วันนี้ถ้าว่าเขาข้างเครื่องตรงนี้
ฮะ
ข้างเครื่องตรงนี้ถ้าว่าเขาส่งข้างเครื่องนี้ตรงนี้ แต่เดี๋ยวมีเส้นทางอยู่ มันได้พี่มันไปได้ทุกลูก
เดี๋ยวมาเดี๋ยว
ครับ
เอาแต่ตอนนี้โต้มันจ้าพวกหนูยัง
อันนี้เป็นมันเขยออกกันดึงข้างบนเลยทำมันข้างบนไหม นี่มันรีรูบังเอ้ยกันเลย
นี่หลบซ่อนฉี่ไปนู่นไปอยู่
สนามต้องยิงปืนไปบนไป
เนี่ยตอบยิงเห็นไหมตอบยิงตอบครับหลอดตอบไรอยู่ในนี้เลย
อะไรตรงนี้ ห้องธุรการติดต่อตะวัน เนี่ยห้องทำเนียม
เนี่ยเป็นทางออกเป็นทางออกกัน อันนี้ไปออกตรงตั้งเก๋ๆของเตานะวะ บนตรงเตาอิฐนะ